สวัสดีค่ะพลอยจากกิมหยงเลิฟเวอร์นะคะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำขนมทานเล่นระหว่างวันนะคะ ไว้เคี้ยวกรุบกริบแต่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ เป็นข้าวโอ๊ตอัดแท่งค่ะ มีหลายรสชาติเลยนะคะ อย่างห่อนี้นะคะจะเป็นรสนมค่ะ หรือ original เป็น รสชาติที่ขายดีที่สุด รองลงมาก็จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ขายดี อร่อยมาก จะมีทั้ง รส white choc ชาเขียว แล้วก็มันม่วงนะคะ ห่อหนึ่งนะคะ จะมีอยู่ สี่สิบ อันเล็กค่ะ อันเล็กก็อันเท่านี้นะคะ ห่อเล็กเนี่ยจะน้ำหนัก สิบ กรัมค่ะ ห่อใหญ่นี่คือ สี่ร้อย กรัม สิบ สี่สิบ ชิ้นนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นรสนมนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ก็ อันเล็กๆค่ะ ไม่ใหญ่มาก กัดสองคำกำลังดีค่ะ แบบนี้นะคะ แท่งประมาณนี้นะคะ ข้าวโอ๊ตอัดแท่งค่ะ อันนี้รสนมก็จะเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเป็นรสช็อกโกแลตก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นรสมันม่วงก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะ สำหรับ คนที่ต้องการลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนัก แต่ว่าอยากทานขนม แนะนำให้ทานข้าวโอ๊ตอัดแท่งนี้ได้นะคะ ไม่ทำให้อ้วนค่ะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ที่เพจของกิมหยงเลิฟเวอร์ค่ะ คิดถึงของฝากหาดใหญ่ คิดถึงกิมหยงเลิฟเวอร์นะคะ